แล้ววันนี้เราก็จะมายิงน้อยกันนะครับผมนะ <laughs> เปิดมากูก็เล่นเลย น้อย อย่าหาว่าพี่ใจร้ายนะสิทธิ์น้อง
สิน้องเชียใช่ค่ะโอเคครับสิพี่
อ่า พี่พ่อมึง
น้องแม่มึงอ่ะเชียนี่
เดี๋ยวผมจัดให้แบบตึงๆแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูพอบอกว่าเล่นสไนนะเดี๋ยวจัดให้เลย
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกไอ้แข็ง
ก็ไม่ อยากจะโม้ก็เคยเป็นสไนอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ขี้โม้เฮียดิ ทุกคนอย่าไปเชื่อมันนะมันขี้โม้
เฮ้ยจริงๆ พี่เคยเป็นไอ้สไนนี่อันดับหนึ่งของโลกมาเลยนะเว้ยไม่อยากโม้อ่ะ
อ๋อ ก็มึงโม้อยู่เลยโม้ไม่อยากโม้อีก
<laughs> ไม่อยากโม้
ไอ้เฮียนี่ ไม่อยากโม้ก็เลิกโม้ดิโม้ต่อทำไม
ไหนมันอยู่ไหนโผล่มาดิ
ตายอะไรเฮีย
โผล่ตูดมึงมาดิโผล่ตูดมึงมา
อยู่ไหนอะ โผล่ตูดเทียเลยล่ะ
เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ก็สไนอันดับหนึ่งอะครับ
อ๋อจะเอาให้คุณสไนอันหลักมึง <laughs> มึงเล่นเฮียอะไรของมึงอะ
อยู่ไหนอะ เชียนี่เหลี่ยมกู ดูนะครับดู ดูคนเหลี่ยมครับดูคนเหลี่ยม ดูคนเหลี่ยมครับ
<laughs>
เจอผมแน่บอกแค่นั้นแหละ เจาะไอวอลมาอ๋อ
เอ้ย
เจาะไอวอลมาอ๋อเรียบร้อย
อ้า ไอ้ขวยเอ้ยกูแพ้คนแก่ได้ไงวะ
ผมบอกแล้วอย่าโชว์ตึง
ดังเฮีย ดังแบบเอ้ย
จะเปลี่ยนเซตก่อน
โอเค
มา
เธอจะไม่อ่อนให้เราจริงหรอ
ไม่ เฮ้
อ้าว มาข้างนี่ไหม บอกปอบทางมึง
<laughs> มาดูมันด่าผมนี่ ทุกคนมาโดนด่าผมผิดอะไรอะ
บอกปอบทางมึงบอกอ่อนเนี่ยกูเทพดี
บอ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 
อุ้ยอุ้ย
บออนให้ดอก
ยังไงอะแป๊บนึงนะ อุ้ยมึงกลางสกิลขี้โกงอีกแล้วโอเค กูจะทะลุแม่งมันนะอุ้ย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 เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เชี่ย
ผม
คือไม่คือกูวิ่งวิ่งไปแล้วมึงก็แบบยิงเลยไอ้ขวยเอ้ย
ก็ไม่อยากโม้ครับก็เคยเป็นสนับ
กูจะแพ้ กูจะแพ้ไม่ได้ กูจะแพ้ไม่ได้
ไม่อยากโม้ครับเคย
กูไม่เคยแพ้อยู่แล้ว
เป็นสไนอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
กูจะมาแพ้กูจะมาแพ้แค่ในเกมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ในเกมกูจะไม่ยอม
ในชีวิตจริงทำไมไม่เคยชนะเรามึงอะในชีวิตจริงอะ
อ๋อโอเคโอเคมึงในชีวิตจริงไม่เคยชนะมึงหรอก
<laughs>
ใช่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 
เฮ้ยยอมแพ้เถอะน้อย เธอเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
ครั
เพราะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งยังไงล่ะ
บ
ทุกคนทุกคนดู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 นะทุกคนเดี๋ยวผมจะยิงหัวนะดูทุกคนดูนะ <laughs> หัวว่าสั้นหัว
โอ้ยเฮียเหลืองเตอเลยเก๋ย
ไม่ต้องห่วงนะเอา skill เพิ่มเลือดมา
ทำไมคุณรู้สึกว่า ทำไมคุณรู้สึกว่า
อ่า
skill ขี้โกงอยู่แล้ว
เหี้ยกระสุนเจอทุกคนกระสุนหมด
เจอกู
ถ้าเข้ามาในกองไฟเจ็บแน่นอนอ่ะ
<laughs> เก๋
เดี๋ยวทุกคนดูนะทุกคนดูนะ <laughs> หัวแตก
ไอ้ครูเฮ้ย มาฆ่ากู
เห็นไหมผมบอกแล้วผมเคยเป็นสไนอันดับหนึ่งของโลกมาก่อนนะครับทุกคน
ดูเคลียร์เลย
<laughs> โลกก่อน
ดูเกิดไปเหี้ย
อืม
กูก็เล่นขี้โกงเลยเหี้ยกูก็เล่นระเบิดโยนในหัวแม่งมันไอ้ควาย
เฮ้ยทุกคนมันจะเล่นขี้โกงทุกคนแล้วนกกูเป็นเหี้ยเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อนกกูติดบั๊กไอ้เหี้ย <laughs> นกกูติดบั๊กไอ้สัส ทุกคนเรา
อืม ปากมันมึง
ต้องอ่อนให้เขานิดนึงนะทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องการ
อืม ไอ้เขาไม่ต้องการนะทุกคน
ไม่ต้องการ
ทุกคนเขาไม่ต้องการทุกคน
ไม่ต้องการ
ทุกคนเขาเอา skill เจาะ ice wall มา มันขี้โกงทุกคนมันขี้โกง
เฮ้ย
มันขี้โกงทุกคนมันขี้โกง
มึงไม่ขี้โกง
ขี้โกงมันขี้โกง ขี้โกง เดี๋ยวผมจะเจาะ ice wall เขานะครับทุกคน
เออกูตกเลยอย่าเพิ่งยิงกูนะ
ผมไม่อ่อนให้หรอก เคียนกบังหน้ากูไอ้สัส
กูไม่กลัวมึงหรอก
ทุกคนดูนะทุกคนดูนะหัวเน้นๆหัวเน้นๆดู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 
หัวเน้นๆใช่ใช่หัวเน้นๆหัวเน้นเลยแค่เน้นหน้ามันก่อนไอ้แก เบรกเปิด skill ขี้โกงอีกแล้วแล้วก็ยิงมาแล้วก็ยิงกูแล้วก็กูก็ตายแค่
ถ้ามึงวิ่งมามึงจะติดไฟคอกกูบอกแค่นั้นแหละอารมณ์มันติดพิษอ่ะ ทุกคนดูนะทุกคนดูนะไปยิงหัวทุกคนดูนะ
อยู่ไหนอ่ะโอ้อยู่ตรงนั้น
ทุกคนดูนะดูนะดูนะ
เราบอกเขาว่าเรามาเล่นโดยที่ไม่ตั้งไอ้บอกกันเปล่า
อ๋อได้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 มา ทุกคนดูนะ หัวเน้นๆ หัวเน้นๆหัวเน้นๆ
หัวเน้นๆ
หัวเน้นๆ <laughs> หัวเน้นๆว่าสัน
<laughs> กูอยากจะร้องไห้ไว้เหี้ยแบบแพ้ได้ไงวะ
A few moments later.
มาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนโอ้ย
ไม่ ไม่
ทุกคนดูดิมันไม่ให้ผมเปลี่ยนปืนนะ
ไป มึงเปลี่ยนกูงอนกูเลย
เอาตัวนะผมแบบไม่อยากใช้ไงแต่มันรังแกเด็ก
ก็ไม่อยากรังแกคนแก่เหมือนกันหรอวะ
จริงว่า
ถึงอ่อนให้เนี่ยไม่อยากรังแกคนแก่ครับทุกคน
โอ้โห เขาอ่อนให้ผมด้วยทุกคน
เดี๋ยวเขาจะหาว่า เราใจร้าย
โอ้ได้เลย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  อันนี้มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวปะ
กลัวทุกคนมองเราว่าเรานิสัยไม่ดีที่ไปรังแกคนแก่ ปีงที่อะไรเนี่ย โอ้ยกูไปกลางแล้วว่าไฟ โอเค
อ่า
เราจะอ่อนให้เธอนะ
<laughs> ทุกคนผมให้เม็ดเดียวเน้นๆอ่ะผมบอกให้ ดูนะทุกคน
เม็ดเดียวเน้นๆเม็ดเดียวเน้นๆหรอ
<laughs> จ่อยวอลดิ ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ยพี่ตั้งให้บอได้เปล่า
ทุกคนดูนะ เฮ้ยทุกคนดูนะดูนะดูนะ
อุ้ย ศูนย์ไอ้เนี่ยโห70เลยโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย สนุกเลยคุย
ก็ขอโทษ ดีกันนะดีกันนะ
เชอ
ดีกันนะ
กูจะเซ็ตจนคอบิดเลยเฮีย
เขาขอโทษ
กูจะเซ็ตจนคอบิดเลยคุยไม่ได้ทีละเอาใหญ่เลยนะมึง
ไม่ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษครับ
นี่ไม่ได้จริงนี่ถ้าไม่ติดว่าคลิปมันด่ามึงให้คุย
ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยท้ากูอยู่ไหนเนี่ยเหี้ยใครเชิญกูมาเมื่อกี้ ไม่ได้ตั้งใจขอโทษขอโทษครับดีกัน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 
ไป บ้าบ้า
เร็วๆดีกันก่อนเร็ว
บ้า
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย